ก่อนที่จะไปดูฝากเตียงกากดไลค์แมนให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวกาไปดูกันเย้ย กูเสกให้เร็วไป โอเค ผมก็ไป โอ้ บุบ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 กูก้อยกับบุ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 บ พูดอะไรวะพูด มึงพูดอะไรวะ ไอ้ อย่าบอกนะว่า คนพาพาผิดเสียง เอาเกลือเกลือ เองจะเป็นเสียง ต้นฉบับของคนผ้าแต่กูไม่ใช่ เออผ้าผิดเสียง บุบบุบบุบ ผมไปด้วยครับ เออ เฮือมาอยู่จ้า เฮือ ผมไปด้วย ผมมาอยู่จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาสมบัตินะครับ เดี๋ยวผมจะดำไปหานะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ใต้น้ำครับเอ้ยไอ้วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ อ้าวตอนนี้ผมติดยอครับอ้าวผมติดยอช่วยผมด้วย เฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ย มาอยู่จ้า ไม่ต้อง โอ้ย ไม่ต้องช่วยอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออกโอ้ย ใจไม่ออกหายใจไม่ออก เป็นอมตะ อ้าวยืมไหมครับ ไปกัน ไปแบบดิแฟตเอา โอ้ย ตังเต็มเลยครับตังเต็มเลย โอ้ยตังนะตังตังตัง ตังหยิบไม่ได้เลย เอาตังไปนะครับเอ้ย เอ้ย เอ้ย คุณคุณแตงโมครับคุณแตงโมมีตังเยอะเลยครับ ฮะใช่นะ มีตังเยอะเลยครับ อะไรนะ มีตังเยอะเลยครับอ๋อมีตังเหรอไหนไหนไหน นี่คุณบักแตงโมดูนี่เต็มเลย คุณบักแตงโอ้ยนี่นี่เอง ปฏิตามต่อไปปุ๊บ ยงคลิปพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย